บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามะลังสวาหนังจาตุสัจจาสะพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัตเวสตินายกาสัมเพปติทิตาไมหัง มัทเกเตมุเนสลาสีเสปติทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปติทิโตไมหังอุเลสาภากุณากโลหัตเยเมอนุรุนโทสาลีปุโตจะทาคิเนโกทัญโย ปิติภาคสมิงโมคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโป เทโลมเหสีจิตาวาทโกโสไมหังวัฒ เนนิจังปาติทาสิคุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทลาปะจะอิเมชาตานาลาเตติรกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาจินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนลสาชลันตาสีละเตเชนะอังคามังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมกะสุนตะกังทะชะคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังคันธโมลาปริตัญจะอาตานาติยสุนตะกังอากาเสชะทะนังอาสิเสสาปากาลสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสัตตปากาลลังกตาวาตปิตาทะสัญชาตา พาหิรัญชันตุปันทวาอเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกินเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินนะปัญชะละบัญชังหิวิหารันตังมหิทะเลน สะทาปาเลนตุมังสัมเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุขโตสุรังโขชินนานุภาเวนะ จินตุปัตถโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโต จะลามิชินปัญชเลติ บทที่สิบสามพาหุงมหากา พาหุงสหัสมภินิมมิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโคลสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวันตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมภิ ยุชนิชิตาสัพพลันติงโคลัมปนา ลาวกามะขมักขะ ทะยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวะมุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชาวลังอติมันทพุนตังทาวากิจากกรรมเสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ อุคิตาขันคมาติ ขัตตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอินที ภิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิกัตวานากัตถมุทธลังอิวคัมพินียาจินจายาทุกทาวาจานังชนะกายมันเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามาติ สัญจักวาทเกตุงวาทาปิโลปิตมนัง ติอันทภูนตังปัญญาปฏิปชาลิโตจิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทธังมหิทิงปุนเตนะเทระภุชเคนะ ธมาปยันโตอินทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิทุกขาหะ ทิฏฐิภุชะเคนะสุทันทหะทังธัมมังวิสุทธิชุติมิต ทิปกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชายมังคลาอัฏฐ คาถาโยวาจโนทินาทิเนสารเตมะตันที หิตวาทนะเนกวีวิธานิจุปันทวานิโมขังสุขัง อธิคเมยะ นะโล สัมสะปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานิ นังปูเรตวาบารมีสภาปันโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัญเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักกายานังนันทวัต โนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุ ชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทาติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจาสุยินทังปรัญหามจาริสุ ปะทักขินังยากายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปะทักขินา ปะทักขินานิกัตตวานะ ละพันตัตเถ ปะทักขิเน ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเตสัพ พธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ธูเป คะเล คะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะ ภวันเตปูชิตาโสถิงกะโลนเตทะวิหารมัตถะเลเทราจะมัญชา นวกาจะภิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัมปานภูตา สุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภาวะ สังเสทะ ชาตาทะอะทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวะลังปฏิจะเตสัมเพปิทุกขสะกะโลนตุสังขยัง ธาตุจิลังสะตังธัมโมธัมมทลาจะปุ ปุคลาสังโฆโหตุสะ สะมังโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระกตุ ทัสสัมธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปูเจยามะธัม เมอาริยภเวติทิเตสัม ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมินทังเนตุ เมทานิงมาตาปิตาจะอันตะ ละชังนิจจังลักขันติปุต ตะกังเอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรังขันตุสัพพทา บทที่สิบห้าเทวดาอุโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพพ สัมเพปิ ปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตัง ปุญญาสัมปทังสัมเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปันติสิทธิยาทานังทะทันตุ สันทายาสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คันชันตุเทวตาคตา สัมเพพุทธาภะลัมปันตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลาหันตานัจจะเตเชนะลักขัง พันธามิสัพพโส บทที่สิบหกสุมังคลคาถา โหตุสัมพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุ นิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ